ไตเสื่อมไตวายไตเรื้อรังลดละเลิกพฤติกรรมการกินแบบนี้นะคะ สาเหตุของการเป็นโรคไตส่วนหนึ่งมาจากการกินของเรานะคะ ต้องยอมรับว่าปัจจุบันนี้มีการกินที่ค่อนข้างมีความหลากหลาย ในปัจจุบันนี้คนที่เป็นไตส่วนมากจะอายุน้อยลงเพราะเกิดมาจากเรื่องของอาหารการกินนะคะ ลดละเลิกพฤติกรรมการกินแบบนี้แล้วจะถนอมไตของเรา ข้อแรกเลยคือการชอบซดน้ำซุปนะคะ อย่างเช่นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวน้ำน้ำซุปต้มเล้งน้ำซุปต่างๆนะคะ เพราะว่าน้ำซุปพวกนี้เนี่ยเวลาทำเนี่ยหนึ่งใส่ผงปรุงรสถ้าเราไม่ได้ทำเองนะคะสองคือการตุ๋นในส่วนของกระดูก การตุ๋นของกระดูกเนี่ยมันเป็นการดึงเอาโซเดียมออกมาจากน้ำซุปนะคะ แล้วเราก็เอามากินทำให้ปริมาณโซเดียมเนี่ยเข้าร่างกายเรา ไตก็ต้องทำงานหนักในการที่จะกรองโซเดียมออกไป มันก็จะทำให้ไตของเราเนี่ยเสื่อมไวได้นะคะสองคือการปรุงโดยไม่ชิม หมายความว่าอาหารนั้นอาจจะมีรสจัดอยู่แล้ว แต่เราเป็นคนที่ชอบปรุง น้ำตาลสองช้อน พริกสองช้อน น้ำปลาเยอะๆแบบนี้ค่ะ คนที่ปรุงโดยไม่ชิม โดยที่ใส่แบบรสจัดไว้ก่อนเนี่ย ระวังไตของเรามีปัญหานะคะ อันดับต่อไปคือการกินของแปรรูป ของแปรรูปทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นของที่เอ่อต้องเข้าไมโครเวฟนะคะ ของที่เป็นการทำแปรรูปอย่างเช่นไส้กรอกมัมหรือว่าหมูแฮมอะไรพวกนี้นะคะ ของแปรรูปทุกอย่างลูกชิ้นอะไรพวกนี้ก็คือมีในส่วนของโซเดียมแล้วก็โบแรกสูง แล้วก็พอเข้าสู่ร่างกายแล้วเนี่ยไตมันต้องกรองออกมาเยอะ อันดับต่อไปก็คือเรื่องของการชอบกินน้ำยำนะคะ หลายคนเนี่ยชอบกินอาหารประเภทยำมากๆเลย และสิ่งที่ทำเป็นประจำก็คือการซดน้ำยำ น้ำยำพวกนี้ผงปรุงรสค่อนข้างสูง คนที่ชอบซดน้ำยำเนี่ยส่วนใหญ่อนาคตเป็นไตแทบทุกคนเลยถ้าไม่อยากให้ไตพังเร็วต้องลดลดเลี่ยงเลี่ยงเลิกเลิกซะบ้างนะคะ อันดับต่อไปก็คือในส่วนของเรื่องน้ำจิ้ม พวกน้ำจิ้มไก่ซอสมะเขือเทศซอสพริกต่างๆเนี่ยพวกนี้ก็เป็นอันตรายต่อไต อันดับสุดท้ายก็คือเรื่องของคนที่ชอบกินไตปลากระบวนการผลิตไตปลาเนี่ยค่อนข้างมีความเข้มข้นสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันเข้มข้นสูงเนี่ยพอเข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ยหน้าที่ของอวัยวะที่ต้องกรองเนี่ยนั่นก็คือตัวไตนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยไตต้องทำงานหนักสำหรับการกรองพวกนี้ อย่าลืมนะคะ ไตเหมือนเครื่องกรองในร่างกายของเรา ถ้าเราเอาน้ำที่มันมีความข้น ความรสจัด ความขุ่นเข้าไปเนี่ย ไตที่เป็นเครื่องกรองเนี่ยก็ต้องพยายามกรองออกมาให้ใส เพื่อกระจายของดีๆไปสู่ร่างกาย เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งเราทานของที่เป็นสีเข้มมากเท่าไหร่ รสจัดมากเท่าไหร่ มีความข้นมากเท่าไหร่ ไตก็ต้องพยายามทำงานหนักมากขึ้นเท่านั้น สุดท้ายไตก็พังเร็วนั่นเองค่ะ ยังไงลดละเลิกพฤติกรรมการกินแบบนี้เนี่ยช่วยไตเราได้เยอะเลยนะคะ มีคำถามคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาตอบว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยดูแลด้วยแพทย์แผนไทยได้ยังไงบ้าง